จัดกระดูกเสร็จแล้วนะครับคนไข้
ทำไมถึงไม่รู้สึกเกี่ยวกับหลังเลยอะคะ
หมอคิดว่ามันเป็นการดันของกระดูกอะอย่าคิดมากไปเลยนะ
งั้น จิวขอไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะ
นี่อีเมื่อกี้ จัดกระดูกหรือจัดอย่างอื่นฮะ
โอ้หนูนิวของพี่เนท
ไม่รู้แหละถ้าพี่เนททำอีกนิวจะให้พ่อปิดคลินิกนี้
ไม่เอาแบบนี้สิพี่ก็แค่เล่นๆเอง อุ๊บ พี่สัญญานะพี่จะไม่ทำอีกโอเคไหม
ถ้าพี่เนททำอีกนิวไม่เก็บพี่เนทไว้แน่
มึงคิดว่ากูจะเอามึงคนเดียวหรือไงวะให้นิว คลินิกเนี้ยยังทำเงินให้กูได้อีกตั้งเยอะ มึงมันรวยนะเว้ยแต่มึงแม่งโง่อะ <laughs> ว้าว มีคนสวยขนาดนี้เลยวะเนี่ยเสร็จกูแน่เดี๋ยวกูจะจัดกระดูกให้ถึงฝันเลย เจอกัน เฮ้ย อืมใช่คนไข้ที่จะมาจัดกระดูกไหมครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ นี่คุณหมอมารับเคสเองเลยเหรอคะ
ใช่ครับพอดีว่าเคสคุณเฟิร์สพิเศษหมอเลยอยากดูแลเป็นอย่างดี
อ๋อ ค่ะ งั้นเราไปกันเลยไหมคะ
เชิญครับเดี๋ยวเปลี่ยนชุดคลุมก่อนนะเดี๋ยวเจอหมอในห้องเลย เดี๋ยวมาที่ขอบโต๊ะได้เลยนะครับ
ไม่ต้องขึ้นเตียงหรอกค่ะ
เดี๋ยวทำทีละ step ไป
ได้ค่ะ
คนไข้ครับ อืม เสร็จหมอนะครับ
ไอเน็ตไอเลว กูว่าละว่ามึงต้องทำแบบเนี้ย
นิวฟังพี่ก่อนนะพี่แค่จะตรวจเขาเอง
ตรวจเหรอ หมอหื่นๆแบบแกคิดว่าฉันโง่เหรอ
นี่มึงไม่ได้สลบเหรอ
แผ่นกระจอกกระจอกแบบเนี้ยทำอะไรฉันไม่ได้หรอกโรคจิตจัดการมาเลยนิว เอายังไงต่อดีนิว
เราก็แค่รอคนมาเก็บแล้วคลินิกเนี้ยก็จะถูกปิด
มึงหมายความว่าไง
ก็หมายความว่า แค่นี้ก็เรียบร้อย
ขอบใจมากนะแกที่เสี่ยงชีวิตมาช่วยฉันอะ
หืม ก็เพื่อนมีแฟนไม่ดี ใครจะปล่อยให้ถูกสวมเขาอยู่ล่ะ
ไปกันเถอะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็มาละ